สวัสดีครับ ชาวราศีเมษ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มที่การงานก่อนเลยเนาะ อืม การงานของท่าน ท่านที่ เป็นพนักงานประจำนะฮะ ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ ท่านอาจจะมีปัญหาในที่ทำงานบ้างเล็กน้อย ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ขัดข้องหมองใจกันบ้าง ก็ขอให้คุยกันดีๆนะฮะ ส่วนเรื่อง การผิดใจกันเนี่ย การ การแบบทะเลาะเบาะแว้งในที่ทำงานเนี่ย ผมมองว่า น่าจะเป็นการที่ ขัดกันเรื่องงานมากกว่า เพราะว่าบทสรุปมันออกมาสวยอ่ะ ท่าน ท่านจะคุยเคลียร์กันรู้เรื่องคุยกันจบอ่ะ มัน มัน มันเป็นการทะเลาะกันเรื่องงาน ซึ่งทะเลาะแล้วเกิดผลดี เหมือนมีการดีเบตกันนะครับว่า ไอ้นี่ดีไหม ไอ้นั่นดีไหม โน่นดีไหม อะไรอย่างเงี้ย ฉัน ฉันไม่ชอบแบบนี้นะ ขอเป็นแบบนี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วมันจะจบสวย คุณคุยดีๆครับ แล้วมันจะจบสวยครับ สำหรับท่านที่ทำงานอิสระนะฮะ ก็ จะพบอุปสรรคเช่นเดียวกัน อุปสรรคกับ คู่ค้าของท่าน อาจจะเป็นลูกค้าอะไรเงี้ยฮะ มีปัญหากันเล็กน้อยก็ลองคุยดีๆ อย่างท่านที่เป็นแบบ เอ่อ กราฟิก เป็นโปรแกรมเมอร์ หรือว่าท่านที่ทำงานค้าขายอะไรเงี้ยนะฮะ ลูกค้าอาจจะไม่ได้ดั่งใจ ท่านลูกค้าท่านอาจจะไม่พอใจในสินค้าของท่านอะไรเงี้ย อาจจะขอแก้งานปรับงานอะไรเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ครับ แล้วก็ เมื่อท่านแก้ไปแล้วเนี่ย โอเค ทุกอย่างมันก็จะโอเคครับ มันก็จะจบสวย ทุกอย่างดีหมด สรุปคือมีปัญหาเล็กน้อยฮะ ไม่ ไม่มากในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะ โอเค เรามาที่ เรื่องการเงิน สำหรับชาวราศีเมษนะฮะ การเงินในเดือน กุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ อืม การเงินท่านไม่ เหมือนจะไม่พอจ่ายนะฮะ ถ้าท่านมี มีทางออกเนี่ย อาจจะ นี่อันนี้หน้าไพ่บอกนะ อันนี้อันนี้แจ้งก่อนนะฮะเป็นดวงโดยรวมนะฮะไม่ใช่ว่าจะเกิดกับทุกท่าน ท่านที่มีปัญหาทางด้านการเงินขอให้ ติดต่อสื่อสารกับ ผู้ผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนหรือคนที่ไว้ใจได้หรือว่าอาจจะเป็น สินเชื่อ หรือว่า ถ้าอย่างท่าน มีกำหนด กำหนด จ่ายสินจ่ายค่าสาธารณูปโภคหรืออะไรเงี้ยก็ลองติดต่อกับทางผู้ให้บริการดู ลองดูฮะ เพราะว่าเนี่ย รายจ่ายมาพร้อมกับความขัดแย้งแต่ว่าทางออกของท่านเนี่ยคือพูดคุย หรือว่า อ่าอย่างเรื่องถ้าเป็นเรื่องบ้านอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดการประนอมหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองดูครับ ก็ขอให้ลองดูการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีทางออกครับแต่ว่า มันจะเป็นการที่ท่านยอมเสียเปรียบบ้าง เสียเปรียบมากกว่าได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้ระวังกันตรงนี้นะฮะระวังระวังเลย แต่เตือนไว้ก่อนนะไม่ได้เกิดกับทุกท่านนะอันนี้อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นกันทุกท่านนะครับ ก็ ให้ ระวังไว้ ต่อไปเป็นความรัก อืมดูเหมือนท่านจะเบื่อหน่ายความรักนะฮะท่านจะไปโฟกัสกับงานมากกว่า ในเดือนนี้ ถ้าถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยคือ ท่าน กำลัง คิดอยู่อะ สับสนอยู่ในใจว่า ยังไงดีจะไปทางไหนดีไม่ว่า ท่านที่ แต่งงานแล้วหรือว่าท่านที่เป็นคนโสดนะฮะหรือว่าท่านที่มีคนคุยเนี่ย ก็ขอให้ ค่อยๆคิดไตร่ตรองดีๆแต่ว่าไพ่ชี้นำมาว่าท่านไปทำงานเถอะท่านจะได้ลืมๆเรื่องพวกนี้ไปบ้าง พักผ่อน ท่านอาจจะเบื่อหน่ายกับความรักที่เป็นอยู่ หรือว่าเลือกไม่ได้สักที นี่ก็ ปัญหา อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมว่าไปโฟกัสกับการทำงานก่อนดีกว่าครับเดือนนี้เรื่องความรักเนี่ยแนะนำว่า ทำงานฮะเราจะได้ลืมๆมันไป เพราะว่าถ้า หน้าไพ่ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะก็เลยอยากให้โฟกัสกับการทำงานมากกว่า มาเรามาที่เรื่องสุขภาพนะฮะ อืม สุขภาพดีครับ ดีเลยแหละ ท่านถือว่า เป็นคน เป็น เป็นราศีที่สุขภาพดีเลยครับ สุขภาพใช้ได้เลย ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรมาก จะมี อาจจะ ต้องพบแพทย์บ้าง แต่น่าจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ ผมเดาว่าเป็นหวัด ผม ผมเดาได้แค่นี้ เป็นหวัดปวด ปวดศีรษะอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วระยะนี้ฝุ่น มหาศาลขนาดนี้ด้วยก็ อาจจะมีเอฟเฟกต์กับบางท่าน ก็พบแพทย์ดูครับ แพทย์ช่วยท่านได้ แต่โดยรวมแล้วดีครับ ไม่ ไม่มีปัญหาหนัก สุขภาพท่านดีครับ แล้วก็ บทสรุป อ่ะ บทสรุปของท่านในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ โอ้มาถึงก็กอดเงินเลย อืม นั่นไง มีเรื่องใช้เงินอีกแล้ว โอเค เดือนนี้ขอให้เป็นเดือนที่ท่าน เอ่อ ให้ท่านปล่อยวางครับ เพราะว่าตั้งแต่ทำนายเรื่อง เรื่องการเงินความรักมาแล้ว ไพ่บอกให้ปล่อยวางครับ ปล่อยวาง ปล่อยจิตใจให้ว่างๆ มีเกณฑ์เสียตังค์เยอะ แต่ว่าท่านยัง ยังมีตังค์อยู่ ยังมีเงินอยู่ สามารถพอใช้จ่ายได้ ซึ่งผมก็ใน ในตอนทำนายการเงินเนี่ย มันขึ้นมาว่าอาจจะไม่พอใช่ไหมฮะ แต่ใน ในบทสรุปเนี่ย หมายความว่า มัน มันแจ้งมาว่าท่านมีเงินน่ะ แต่ว่าท่านก็มีรายจ่าย เพราะฉะนั้น อาจจะต้องมีการพูดคุยประนีประนอม หรือว่าหยิบยืมอะไรกันบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยฮะ เพื่อให้มาพอจ่าย โดยรวมแล้วเดือนนี้ราศี ราศีเมษนี่ท่าน เหนื่อยนะ เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยพอสมควรเลย ก็อยากให้ ปล่อยวางครับ พักผ่อน ปล่อยวาง ปล่อยวางเยอะๆ หาความสุขให้ตัวเองบ้าง พักผ่อนนอนเยอะๆฮะ ทำงานให้เหมาะสม อย่าโหมงานมากเกินไป ทำงานแต่พอดี อย่างตอนทำนายความรักเนี่ยผมอยากให้ไปโฟกัสเรื่องงาน ก็ อยากให้ทำงานให้พอดีนะฮะ ไม่ ไม่หักโหมจนเกินไป แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอครับ อาจจะไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง หยุดเสาร์อาทิตย์อาจจะ ไป เดินห้างกินขนมอะไรอย่างงี้บ้างฮะ แล้วแต่ก็ลองหาทางพักผ่อนรีแลกซ์ของท่านดูหรือว่า วันหยุดเสาร์อาทิตย์ท่านอาจจะเปิดซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ก็ลองดูฮะ อันไหนทำแล้วสบายใจก็ลองทำ พยายามทำตัวกลางๆเข้าไว้ครับ อย่าอย่าซีเรียสมาก ให้พักผ่อนเยอะๆ โอเคครับสำหรับชาวราศีเมษสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ